My fellow Americans, this is Liberation Day.
มาตรการต่างๆเตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีมาตรการเตรียมที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้น วิธีการคำนวณที่ไม่เคยมี
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ถึงตอนนี้พ้นจากแผ่นดินไหว มาเจอทรัมป์เฟกครับ
โอ้
ตอนนี้สั่นสะเทือนเรื่องนั้นกันทั้งโลกเลยครับ ตอนนี้ ทุกประเทศและไทยจะปรับตัวอย่างไรกับปรากฏการณ์นี้
ต้องบอกว่าหลังจากนี้ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นี่คือสงครามการค้า trade war tech war geopolitics เกี่ยวข้องกันหมด
ครับ
สัญญาณนี้บอกเลยฮะการขึ้นภาษีตอบโต้ของทรัมป์ครั้งนี้บอกเลยว่าหลังจากนี้ คุณจะเลือกใครเพราะเปิดช่องให้เจรจา เก็บภาษีครึ่งหนึ่งของที่เขาขาดดุลการค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นครึ่งนี้บอกแล้วถ้าใครมาเป็นพวกก็จะปรับนาปรับลดให้แต่ถ้าใครไม่มาเป็นพวกก็จะเพิ่มขึ้นอีกเพราะยังไม่ชนเพดานนี่คือวิธีคิดแบบนักธุรกิจและวันนี้เป็นวันอะไรนะพี่โอ
วันนี้เหรอปลดปล่อยครับ
ปลดปล่อย โอ้โหเป็นเลือกวันปลดปล่อย
เป็นวันปลดปล่อยอเมริกาครับ
ครับ
กติกาของโลกที่เคยปรากฏถูกฉีกทิ้ง
<laughs>
โดย ขาใหญ่ของโลกอเมริกาครับทรัมป์ประกาศวันนี้ปลดปล่อยและก็ขึ้นภาษีกับประเทศที่เป็นคู่ค้าและตัวเองขาดดุลแทบทั้งโลกครับ
นี่ก็บอกเป็นอะไรแบบเจ้าพ่อใช่ไหมแบบเจ้าพ่อ
นี่พ่อทุกสถาบันเลยล่ะอย่างเงี้ย
ทุกวัน ลองไปย้อนฟังที่มาที่ไปของการประกาศเก็บภาษีตอบโต้ประเทศที่เกินดุลกับสหรัฐฮะที่ไวท์เฮาส์นะครับ
My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time. And the day that we began to make America wealthy again. We're going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike. American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen. We have a lot of them here with us today. They really suffered gravely. They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream. We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago.
โอ้เป็นยังไงล่ะ
นี่ ชัดเจนไหมล่ะ
โอ้ทั้งมิตรและศัตรูโกงเรามาตลอด
โอ้โห อัตราภาษีที่มีการขึ้น แตกต่างกันตามปริมาณดุลการค้าของอเมริกาเป็นกติกาที่ทรัมป์คิดขึ้นมาและลงมือทำเอง
เนี่ยบอกแล้วว่า
WTO กติกาโลกที่เคยมีมา
ไม่มี
ถูกฉีกทิ้งหลังจากนี้ไป
ครับ
หมดแล้ว
โอ้โห
นี่
ต้อง
จีนโดนไปเท่าไหร่พี่วี 34%
ซึ่ง 34% ถ้าเทียบก่อนหน้านี้ที่โดนไปล็อตแรกจีนอ่ะ20อ่ะ
20
ก็เท่ากับ54แล้วนะ
ใช่
จีน54นะล็อตแรกเจอ20แล้วนี่อีก34
ยุโรปเจอไป 20% เวียดนามโดนไป 46 ไทยแลนด์ มหามิตรกับอเมริกา
ครับ
โดนก็ไป 36% กัมพูชาโดนก็ไป 49% สิงคโปร์
ครับ
10% ฟิลิปปินส์ 17% นี่ไล่ให้เห็น
ประมาณสัก
อังกฤษโดนไป 10% ครับ
เนี่ยเยอะแยะหมดหลักการเขาคือขั้นต่ำเก็บ 10% ซึ่งพวก 10% พื้นฐานเนี่ยวันที่5 เมษายนมีผลละ แต่กลุ่มคนอื่นที่เกิน10เนี่ยวันที่9มีผล9 เมษายนมีผลแล้วก็ใช้คือเนี่ย
ครับ
คือหารครึ่งให้ง่ายๆเลย72ใช่ไหมที่ได้เปรียบอยู่ก็ครึ่งหนึ่ง36นะสวิต61ก็เหลือ31 64ก็32คือครึ่งหนึ่งหมดเลย
61 31 ใช่
ที่ได้เปรียบไอ้นั่นก็ครึ่งหนึ่งหารครึ่งคิดแบบง่ายๆมากนะ
เอา มาดูในภูมิภาคนี้ดิ
นี่
โดนหนักที่สุดคือพี่ลาวครับโดนไป 48% มาดากัสการ์47เวียดนาม46เมียนมา44 บังคลาเทศ
แบบแถบนี้ให้เห็น ไทยอยู่นี่ไทย36
37เซอร์เบีย37บอตสวานา37จีน34 ไต้หวัน32ไทย36แอฟริกาใต้30 โอ้โหโดนทุกประเทศเลยครับ
ครับ คือ ส่วนนี้ที่บอกว่า ไอ้ภาษี ที่แบบอเมริกาต้องจ่ายประเทศเหล่านี้นะที่บอกไทยเท่าไหร่ไทย72เนี่ยเขาคิดทั้งแบบ
ใช่
tariff และ non-tariff คือที่เป็นอัตราภาษีกับที่ไม่ใช่ภาษีและคำนวณมาแล้วเนี่ยได้72
มันเอามาจากไหนเนี่ยเราอยาก
คำถามคือผมที่ผมอยากรู้ภาษีอ่ะผมพอรู้หาไม่ใช่ทุกคนพอรู้ว่ามันคิดยังไงใช่ไหม ภาษีอะไรบ้างแต่ไอ้ non-tariff อ่ะ
แต่เงินอุดหนุนน่ะ
เงิน tariff ที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยก็คิดจากอะไรอยากรู้มาก
นั่นแหละเป็นประเด็นใหญ่ครับของไทยเนี่ยถูกเพิ่ม
แต่
อีก 1% ตอนหลังเป็น37
พอออกเอกสารของทำเนียบขาวมาเนี่ยมีอีกหลายประเทศนะฮะ ปรับเพิ่มเกรดปัดเกรดครับคิดใหม่เพราะอาจจะแบบเลขทศนิยมมาแล้วแต่ไม่รู้ของเขาอะอยู่ๆเพิ่มอีก 1% และเพิ่ม
นี่
1% นั้นเป็นประเทศไทยด้วยฮะไทยเพิ่มจาก36เป็น37นะ
อเมริโกยขึ้นไทยจาก36เป็น37ครับ
ภายในไม่กี่ชั่วโมง
ใช่
อินเดีย
อินเดียเพิ่ม
26เป็น 27
26เป็น27 เกาหลีใต้จาก 25เป็น 26
เกาหลี 25เป็น 26 และนอกนั้นยังมีประเทศอื่นเนี่ยนะเช่นฟิลิปปินส์แคเมรูนเซอร์เบียแอฟริกาใต้นอร์เวย์นิคารากัวมาลาวีอะไรพวกนี้อีกหลายประเทศถูกปรับเพิ่มอีก 1% ตอนหลังออกเอกสารขึ้นมา
การใช้มาตรการทางภาษีศุลกากร ของอเมริกาในการไปขึ้น ราคาจากภาษีของสินค้านั้นทำให้ทั้งโลกตอนนี้เข้าสู่โหมดเรื่องหนึ่งไม่ต้องพูดเลย สงครามการค้าแน่นอนครับ
เนี่ยสงครามแล้วก็ถามว่าไอ้ที่เก็บเรา36และปรับเพิ่มอีกเป็น37เนี่ย
ไหนพี่วีอธิบายหน่อย
มันคิดมาอย่างไรนะคือหลักให้ง่ายเลยเนี่ยคือสูตรนี่คือสูตร
อธิบายหน่อย
ขาดดุลการค้านำเข้าส่งออกเอาง่ายๆแล้วกัน เสร็จแล้วนี่เอายกตัวอย่างง่ายไปนี้นะสหรัฐเนี่ยขาดดุลการค้า295 พันล้านดอลลาร์
อันนี้กับจีน
กับจีนขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ย295แล้วกันจำตัวเลข295นะ
ครับ
นำเข้าจากจีนเท่าไหร่440พันล้านดอลลาร์เอาเนี่ยตั้ง295ตั้งหารด้วย440เนี่ย ก็จะออกมา67ถ้ากับว่าจีนเนี่ยสหรัฐเนี่ยจีนเนี่ยได้เปรียบจีนได้เปรียบสหรัฐอยู่ 67% ครึ่งหนึ่งของ67ก็คือ34
โอ้ก็เลยเรียกเก็บภาษีครึ่งหนึ่ง
ของไทยก็เหมือนกันของไทยเหมือนกันก็ 35.4 พันล้านเอา 48.7 พันล้านไปหารก็ได้กับ72ก็คือว่าสหรัฐเนี่ยต้องจ่ายให้คุณทั้งภาษีและไม่ใช่ภาษีเนี่ย 72%
เขาไม่ได้จ่ายเขาเอาสินค้าผมไป
ก็นั่นแหละคือต้องจ่ายรายได้มีครับไปเนี่ยคิดครึ่งหนึ่งของ72ก็คือ36 ตอนหลังปรับ37
เอาละ ถัดจากนี้ไปมันจะมีประเทศไหนที่กล้าสู้กับสหรัฐในการขึ้นภาษีบ้างอ่ะ
อย่างที่บอกก็บอกว่าเกมนี้เกมแบบนักธุรกิจเนี่ยก็คือว่าเปิดช่องให้ต่อรอง ยังไม่เต็มเพดาน ยังไม่เต็มเพดาน
ครับ
ใครเป็นพวก คิดอีกแบบหนึ่ง จัดการอีกแบบหนึ่งให้เลือกข้างเกมเลือกข้าง
โอ
เกมนี้เกมเลือก้ข้าง
เกมเลือกข้าง โอ้
<laughs> อ้าวมาดูไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้และเดี๋ยวจะมีอีกเนี่ย
โห นี่
ภาษีอะไรบ้าง
ภาษีนำเข้ารถยนต์ผลิตในต่างประเทศทุกชนิดโดนเข้าไป 25% มีผล 3 เมษายนทันที
มีผลไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
ตอนนี้โอ้โหนี่จะ
โดนกันหนักหน่วงแน่นอน
อันนี้จะกระทบกับรถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทยเยอะมาก
เยอะเดี๋ยวเราขยายให้เห็น
แล้วก็ย้ายไปแบบนู้นอีกอ่ะ
ภาษีนำเข้าพื้นฐานขึ้น 10%
10% ที่บอก 5 เมษาเริ่มแล้ว
นะ 5 เมษายน
และล่าสุดนี่ที่ตอบโต้ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย
นี่เนี่ย
9 เมษา
เป็นภาษีตอบโต้จากการขาดดุลของอเมริกาครับ
โอ้โหนี่ ใช่ไหม
ดูวิธีคิดของมหาอำนาจ หลังจากนั้นปั้งทันทีเลยครับกระทรวงพาณิชย์ของจีน ประกาศสวนกลับเลย
<laughs>
นะครับบอกว่าจะออกมาตรการตอบโต้ทางภาษีอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศจีนครับ
เออใช่ไหม
นี่จีนนะ
เออ
จีนเอาไปดูอีกกลุ่มหนึ่ง EU พี่วี EU ก็ตอบโต้เหมือนกันนะ
อยู่บ้าง ใช่ไหม
EU ก็บอกว่าโอ้โหยุ่งเลย การขึ้นภาษี 20% นั้นน่ะภาษีดังกล่าวเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเป็นปัญหาของ ของโลกและหลังจากนี้ มันจะเกิดกติกาการค้าใหม่
เอาง่ายๆนะเรื่องไทยของธุรกิจเศรษฐกิจไทยเนี่ย ปัจจุบันไม่เจอสหรัฐขึ้นภาษีตอบโต้นี่นะเราก็เจอปัญหาเรื่องของ price war ก็คือว่า
ใช่
ดั้มราคาจากประเทศจีน
อันนี้ดอกหนึ่งแล้วนะ
จากมานั่น ดอกแล้วดอกที่สองเจอเรื่องของต้นทุนภาษีนำเข้าจากอเมริกา มาอำนาจอีกอันหนึ่งบีบเราอย่างนี้นะกระทบกับอุตสาหกรรมเศรษฐกิจเราไหมโอเคกระทบ ทางอ้อมแหละครับทางอ้อมเนี่ยพออเมริกากีดกันจีนเนี่ย สินค้าจีนไปอเมริกาไม่ได้
ไปไหมนะ
แล้วไปไหน
มาถล่มเราอีกรอบหนึ่ง
กลับมาเราอีกรอบหนึ่งนี่ทางอ้อมทางอ้อมที่3ทางอ้อมที่2ก็คือว่า คู่ตลาดคู่ค้าของเราอ่ะ เขาอาจจะโดนจีนเนี่ย
ไปชิงตลาดอีก
ไปชิงด้วย อันที่เขาบอกเอ้าเฮ้ยก็ไปตลาดใหม่ที่ไปยุโรป
พูดง่าย
ไปยุโรปเศรษฐกิจไม่ดี
เศรษฐกิจไม่ดี
3-4 ปัจจัยทางตรงทางอ้อมนี้ต้องบอกว่าครั้งนี้หนักมากฮะเป็นโจทย์ยาก จริงๆสำหรับประเทศไทย
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ